สวัสดีครับพบกับเรา
เอาไปเจ้าของมันนั่นแหละ
ยกบ้านซิ่ง อี พี สี่สิบหก นะครับผม มาถึงหน้างานอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ นะครับกำลัง ถึงหน้างานครับอากาศดีนะครับผมช่วงโควิดนะครับ นะครับเราจะทำการเลื่อนนะครับ บ้านหลังนี้ครับ ไปไว้ตรงนู้นนะครับ นะครับ ที่นู้นนะครับผมเราจะทำการยกด้วยนะครับผม นะครับ หลังค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับตัด ตัดจอยตรงนี้ครับ จะแบ่งที่กันนะครับผมนะครับเลื่อน เอาไปไว้ทางนู้นครับ ตรงกลางเด่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมการเลื่อนกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราพามาชมมุมกว้างนะครับนี่ครับ นู้นนะครับ เลื่อนจากมุมนู้นนะครับมาไว้ตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวมาชมการเลื่อนกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการเลื่อนมาได้ครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับ จากตำแหน่งเดิมนะครับ ใกล้จะถึงที่แล้วนะครับผม นะครับ นะครับแผนโดยไกลนั้นนะครับ เลื่อนได้ครึ่งทางนะครับนะครับ เดี๋ยวมาชมการเลื่อนครับ ในการเทเสานะครับผม ครับผมหลังจากบ้านที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ทำการเลื่อนมา ถึงที่แล้วนะครับผมนี่ครับ มาชมนะครับใกล้บ้าน พ่อนะครับที่แบ่งที่กันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เลื่อนมาประมาณ สามสิบเมตรนะครับ สามถึงถึงสี่สิบเมตรครับนี่ครับ เดี๋ยวมาชมการเทเสาและยกสูงนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราเลื่อนมานะครับนี่ครับ เลื่อนมา มาถึงที่ครับทำการเทเสาแล้วนะครับผมยกสูง เทเสานะครับ ขึ้นชั้นล่างก็ เทคานแล้วก็ทำชั้นล่างต่อได้เลยนะครับผม พอดีนะครับนี่ครับ ระดับชั้นล่าง โอเคครับ ยกบ้านซิ่ง อี พี สี่สิบห้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามมาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ